เฮ้ยโย
โอ้
สุดยอดอ่ะ
โลกว่าโอ้
โลกว่า นี่นะครับ โอ้โหกดคัง ใหญ่ๆสวยๆ สุดยอด
โอ้ย
โอ้
เต็งปิดไฟ
ย กด
อันนี้
กดคังกดคังครับผมไปสุกงมาแล้ว
ของ
ปรากฏมาแล้ว
ให้ปิดไฟของเต็ง
มาแล้ว
ไหนไหนไหน
ครับ
โอ้โห
มาอีกแล้ว ฟิปอ้อมแซงเลย
ดี
สวัสดีครับนั่นนะนักตกปลาทุกท่านวันนี้พบกับช่อง Fishing by ตีครับผมวันนี้เรามากันที่ คลอง 40 นะครับผม วันนี้ผมจะมาตกปลากดนะครับเมื่อกี้มาถึงปุ๊บแล้วก็ลงไปคันหนึ่ง เซอร์เวย์ปรากฏว่าปลากดใหญ่ลากเข้าตอครับผมขาด เสียดายมาก ต้องเอาให้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปลุ้นกันตอนนี้ก็มัดอุปกรณ์ก่อน
นี่ตรงกลางตรงกลาง
เอาไม่ใช่มันโดนเนี่ยไม่หาย
ทำอะไร โอ้ย ปลาอะไรวะ อุ้ยนี่อร่อยนี่ปลานี่
ปลาอะไรวะ
อร่อยนี่ปลานี่ เขาเรียกไอ้ปลากดไอ้
นี่
ปลากดปักหมูปลากดอะไรไม่รู้
แปลกว่ะสีนี้
อู้เห็นเหาชุดเลยว่ะเดี๋ยวอยู่
เดี๋ยวมาดูหน่อย
โอ้ดูสิฮ่าต้องได้แล้ว
นี่ครับมาแล้วเขาเรียกปลา
ต้องได้แล้ว
ได้แล้วโอ้ตัวใหญ่
กดไอ้ ไม่รู้ปลากดปักหมูปลากดอะไรไม่รู้ครับผม
ตัวใหญ่2-3 ขีด
ปลากดลายเสือ
อร่อยมากปลากดเนี่ย สุดยอด นี่ชื่อปลากดขันนี่แถว ปุปิต้าลกเลยนะก็กุ้น
ดาว在上面，很那个字很厉害的哦。
หมอตอง
ไม่เคยเห็นตัวสีแบบนี้
ใช่เลย
นะเพิ่งเห็นเหมือนกันงง
อุ้ยอร่อยนะปลาเนี่ย
ใช่
อร่อยอ่ะ
ตอนขึ้นมาสิปะตัวอะไรวะ
ฟังนะ 那个什么带？
นี่อร่อยอ่ะ
老师这个鱼，
เอาเดี๋ยวถ้าออกผมบอกกันหน่อย
我给他ซื้อท่าน โอ้ยาวหิงเงา
เกือบทุ่ม
อยู่วะ
15 นาทีทุ่มหนึ่ง
ไม่ถ้าพูดทุนหรอถ้าติงไม่เลย ไม่เกินครับมันตอดเล่นเฉยๆแม่งตอดสักเกลี้ยงเลย
แล้ว
ไม่เกินด้วย เอาไหมเอาไหมเอาไหม กดครับผมไปสุกง มาแล้ว ปรากฏมาแล้ว
ให้ปิดไฟของเต็ง
ชัดเจนครับผม สวยงาม ไปได้แล้วหนึ่ง สวยงามหมด
อืม
นี่นะครับมาแล้วครับปรากฏไซส์สวยๆ ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม
ยอด
ไซส์นี้ก็แกงส้มอร่อยนะครับผมเนื้อมันๆ จัดไป ต่อครับต่อ เดี๋ยวผมจัดการให้
เต็งช่วยเลย
มาแล้ว
ย่อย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  ย่อยย่อย
โอ
ได้แล้วได้แล้วโอ้
ย
้
เต็งปิดไฟ
ย
จังจัง
อัน
กดครั้งกดครั้ง
นี้ของพี่ป้อมนะ
อืม
อุ้ยติ๊ก
เฮ้ยเฮ้ยยิบไว้ยิบไว้ยิบไว้
ติ๊กติ๊ก
โอ้ยเข้าตีนพอดีเลย
ไอ้ยา
เหยียบ
แม่ง
ดีนะพี่ป้อมเหยียบทันเลยย่า
โอ้ย เกือบไปแล้วขาสั่นหมดเลยผม
แตกไม่แตกมือเหยียบโอ้ยไส้เดือนก็จะคว่ำ
โอ้ย
พี่ป้อมเอาขึ้นมาเร็วตีรับเร็ว มันติดนิดเดียวหรือว่าไงวะ
อีกนิดเดียว
นี่นะคะ
ดีนะถ้ามึงช้ากว่านี้หลุดเลย
ได้มาแล้วนะ
เอา
นี่นะคะ
ใส่นั้นไว้ดีกว่านะ เถาวันเดือนะ
ตะวัน หลักกิ่งไม้ก็ได้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
กิ่งไม้แทง
มีดอะตรงไปไหนแล้ววะ
นี่อยู่นี่
เหน็บยาวมาก
ใช่
ได้แล้วได้แล้ว
เนี่ยหลักการจับก็จับเหมือนปลาดุกกันแหละเพราะกลวยนี่มันนี่ เหมือนใบเลื่อยเลยนี่ตรงนี้
สวยเนาะ
เหมือนเลื่อยเลย
คมมากเลย
คมมาก มันเหมือนเลื่อยอ่ะ
เหมือนปลามีหลังเลย
เปรี้ยวเจ้าฝอ
โอ้ย ไม่กล้าปล่อยดิ
เดี๋ยว
โห ขาไวชิบ เกือบเศร้าแล้วเมื่อกี้
ผมว่าชิปหายแล้วชิปหายแล้วจะแม่ตกไปดีมันไม่ดิ้น ตกไปดีมัน
มันไหล
อุ้ย ตกไปก็หล่นแหละตรงนั้น
ไม่หันไปมองแล้วมันพอดีขาเห็นปั๊บขาไปทันทีอะ
<laughs>
ออโต้เลย
เอา บอยเลยหนึ่งสองสาม
โอเค
เรียบร้อยครับผมใสสวย
อันนี้พี่ป้อมนะครับของพี่ป้อมครับ
นี่สุดยอดกดคังกดคัง
โอ
ลุ้น้
ยอันนี้กดคังเหรอ
กดคังกดคัง
ไม่เหมือนกับอันนู้นเหรอ
คลิปแดง
ไม่เหมือนไม่เหมือนไอเหมือนกันเหมือนกัน โอ้ สวยเนาะ สวยแต่กิ้งกิ้งเสียงเหรอ อ๋อ
ใหญ่มาก
ว้า
ไข่แตกแล้วตีไข่แตกแล้ว
แตกเลยใช่ไหม
เอาดี
เอา สุดยอดมากครับผมนี่ครับพี่ป้อมได้แล้วตอนนี้ หนึ่งเท่ากันหมดแล้วครับผม
ตองหนึ่ง
<laughs> ลองหนึ่งแล้วลองหนึ่งแล้ว แต่ว่าไม้ ออกปิดแล้ว
อืม
ไม้โคตรทรหดเลย มาแล้ว
ไหนไหนไหน
นะครับ
โอ้โห
มาอีกแล้ว พี่ป้อมแซงเลย
ชนะแล้วเอามาชนะแล้ว
โอ้โห
ยัง
ตัวรองกว่านั้นนิดเดียวเอง
คืนนี้อีกนาน
ไอ้ยอติดนิดเดียว
หรือทีหลังต้องรีบเอาขึ้นมาเลย
เกือบไปครับผม
ไม่รู้แหละมาถึงข้างบนเยอะเอาขึ้นบนไปก่อน แบบเมื่อกี้มีประสบการณ์แล้ว
หลายที่แล้วไม่เอาแล้ว
<laughs> โอ้ติดแน่นรอบนี้
เกี่ยวถึงล่างเลย
โอ้ ติดแน่นเอา
อาทิตย์ไม่มีหลายที่เลย
ออกยากเหรอ กระดาษรูดเลย
ใหญ่ไหมใหญ่เหรอ เล็กกว่า
น้องกว่านิดเดียว นี
นี่ครับส่วยงามสุดยอด มีเชื่อเลย
นั่นแต่เป็นตาเสียเนี่ย
โอเคเดี๋ยว เราจะย้ายหมายก่อนนะครับเพราะว่าหมายนี้ตกอยู่สักพักใหญ่ๆนะปลาไม่กิน เดี๋ยวจะย้ายไปที่สะพาน
สะพานสั้น
ยาวๆครับผม
สะพานสั้น
สะพานสั้นนะ โอเคเดี๋ยวไปดูว่ามีตัวไหม โอเคเดินทาง
ไปก่อน
นี่นะครับมาถึงก็อย่าล่ำร้องทำเพลงอยู่
นั่นน่ะ
มันมีอะไรด้วยอ่ะ
งอที่งอกอ่ะ
อาทิก อาทิกอาทิกอาทิก อาทิกอาทิกอาทิก
โอเค ลุ้นกันต่อ ลุย
โอ้ดักโอ้
เย้
ปลาขาวปลาขาว มาเลยโอ้
เอาเข้ามาเอาเข้ามา
โชว์หน่อย
นี่
ปักนี้ เจ้าเขาซื้อตัวดิ
โอ้โห
ปลาอะไร
นะ
อันนี้หน่อย
เล็ก
เล็ก
ปลาอะไรอะคะ
เฮ้ย ทำงานหน่อยเว้ย
ลูกพ่อทำงานหน่อย
โดนขิงแล้วครับตอนนี้โดนขิงแล้ว
ขิงยกสวนแล้วน่ะ
เขาสองอาตรงสองพี่ป้อมสองนะครับผมตัวเดียว แล้วก็ นานมากกันด้วย
ไอ้อาป้อมนี่เสียงล่ะ โอ้
จะเปรี้ยว
อ๋อ ที่เป็นเมียหมายแล้วมั้งคะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกท้อแต่
<laughs>
ถ้าอยากจะเอาปลานี่นะเปลี่ยนตาเบ็ดให้เล็กกว่านี้ เอาไหมจะเปลี่ยนตาเบ็ดเล็กไหม
ไม่พี่ป้อมจะเอาปลากดคังนู้น
เราเล่นปลาใหญ่ใช่ไหม ชุด นะ ดักเหรอดักเหรอ
ดัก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 
เอาดัก ไปลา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 ได้ไหม แล้วไง
โอ้เสียวเดี๋ยวแล้วนะ 你看他拉，你看，哦，
是咯，他叮叮叮，
还有
ตายปก
嗯，
จะตายปก
嗯，
ทำยังไงอะ
เนี่ย
ใหญ่จริง
น่ะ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 
นักเสียนเหรอ
啊，好了，你东西的啊？
อ๋อ ปลากดคังเบลเลอร์เลย
哇，มีนกระต่าย拿上来可以吗？
นี่ฟังตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ นักเสียนฟังไหน
嗯，放啊。
โอเค
好了吗？
โอเคโอเค
ถึงจับไว้จับไว้
จับไว้啊。到了啊。
ปลาใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า
โอ้หนัก
มันอยู่ไกลมาก เย่ โอ้โคตรใหญ่เลย
ใหญ่ใช่ไหม มีโลนึงไหม
โอเค
ฮะ
จวนทั้งที่จวนทั้งที่可以จวนทั้งที่了。你在带没有动了是吗？
โอ้ย有的啊。
เฮ้ยโย
เย้
ตัวใหญ่โย
โคตรใหญ่เลย
โอ้ซูซี่ล่ะ
เป็นไงอ่ะมาถึงได้เลย
อืม
ทีหลังไม่ต้องไปแล้วสะพานอ่ะ
ใช่แหละอยู่นี่ใต้เลย
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้
เอามาเสียงละมอง
ดักดัก
ทุลักทุเลมากนะคะ
สุดยอดครับเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูผลงานกัน
คือระวังหน่อยนะ วิ่งมา เกือบขิด โอ้ยตรงน้ำริบริ้วแล้วเนี่ย
就是人出来
真係大喎你。嘿喲，
哇！
สุดยอดอ่ะ
โลกว่า
โลกว่า
มาดูผลงานกันนะคะ
ดู
นี่แหละพี่ป้อมต้องการแบบนี้
โอ้โห นี่นะครับ โอ้โหกดคัง ใหญ่ๆสวยๆ สุดยอด
ใหญ่มาก
ฝีมือตรงครับผม ผมยอมปีนลงไปอ่ะที่ดู ปีนลงไปตามไอ้นี่เลย โอ้ถ้าเกาหัวนูน
เทียบกับกดนี้
นี่นะครับเป็นผลงานที่ว่าเราตกตั้งแต่ช่วง เรามาตอนประมาณ 4-5 โมงครับมาถึงก็เกือบมืดแล้ว ก็ตกมาตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่ม ก็ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ก็ผลงานที่ได้ครับก็นี่ ใช้ได้เลยปลากดคัง หม้อเติบครับผม ตอนแรกก็นึกว่าจะได้กินปลากดกับมะละกอ5 ลูกครับผมพอปลาได้น้อยพอได้ตัวใหญ่ปุ๊บโอ้
ไม่ต้องใส่มะละกอแล้ว
ชัดเจนครับ ไม่ต้องใส่มะละกอแล้วใหญ่ๆอร่อยอร่อยแล้ว สวยงามครับนี่ไซส์สวยครับผมไซส์ใหญ่มาก โอเคนะครับสำหรับทริปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมแล้ว ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอยากให้เราตกปลาอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้กลับบ้านก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ว้า ไปไปอ๋อ ผมชู那条大过去了的，
是咯，
大过去了。
也不定。
โอ้ยตายโดยมุนโดอ่ะ
嗯。